พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันพฤหัสบดีที่ 25 มกราคม ฉลองการกลับใจของนักบุญเปาโลอัครสาวก บทอ่าน จากหนังสือกิจการอัครสาวกบทที่ 22 ข้อ 3 ถึง 16 เวลานั้น เปาโลกล่าวกับประชาชนว่า ข้าพเจ้าเป็นชาวยิวเกิดที่เมืองทาซัสในแคว้นซิลิเซีย แต่เติบโตในเมืองนี้ กามาลิเอลเป็นอาจารย์สอนข้าพเจ้าให้ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของบรรพบุรุษอย่างเคร่งครัด ข้าพเจ้ารับใช้พระเจ้าด้วยความกระตือรือร้นอยู่เสมอ เช่นเดียวกับที่ท่านทั้งหลายปฏิบัติอยู่ในวันนี้ ข้าพเจ้าเบียดเบียนถึงตาย ผู้ที่ดำเนินตามวิถีทางนี้ ข้าพเจ้าจับกุมทั้งชายและหญิงจองจำไว้ในคุก ดังที่มหาสมณะและสภาผู้อาวุโสทุกคนเป็นพยานยืนยันได้ เพราะเขามอบจดหมายให้ข้าพเจ้านำไปให้แก่บรรดาพี่น้องชาวยิวที่เมืองดามัสกัส ข้าพเจ้าจึงออกเดินทางเพื่อไปจับกุมบรรดาคริสตชนซึ่งอยู่ที่นั่น นำกลับมายังกรุงเยรูซาเล็มเพื่อลงโทษ เวลาประมาณเที่ยงวัน ขณะที่ข้าพเจ้ากำลังเดินทางใกล้จะถึงเมืองดามัสกัส ทันใดนั้น มีแสงสว่างจ้าจากท้องฟ้าล้อมรอบตัวข้าพเจ้าไว้ ข้าพเจ้าล้มลงที่พื้นดิน และได้ยินเสียงพูดกับข้าพเจ้าว่า เซาโล เซาโล เจ้าเบียดเบียนเราทำไม ข้าพเจ้าจึงถามว่า พระเจ้าข้าพระองค์คือใคร พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า เราคือเยซูชาวนาซาเรตซึ่งเจ้ากำลังเบียดเบียนอยู่ คนที่อยู่กับข้าพเจ้าเห็นแสงสว่างแต่ไม่ได้ยินเสียงคนที่พูดกับข้าพเจ้า แล้วข้าพเจ้าถามอีกว่า พระเจ้าข้า ข้าพเจ้าจะต้องทำอะไร องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่า จงลุกขึ้นเข้าไปในเมืองดามัสกัส ที่นั่นจะมีคนบอกทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงกำหนดให้เจ้าทำ แสงนั้นสว่างจ้าจนข้าพเจ้ามองไม่เห็นสิ่งใด ผู้ร่วมเดินทางกับข้าพเจ้าจึงจูงมือข้าพเจ้าเข้าไปในเมืองดามัสกัส ชายคนหนึ่งชื่ออานาเนียเป็นผู้ยำเกรงพระเจ้าและปฏิบัติตามธรรมบัญญัติ เป็นที่เคารพนับถือของชาวยิวทุกคนซึ่งอยู่ที่นั่น เขามาพบข้าพเจ้ายืนใกล้ๆพูดกับข้าพเจ้าว่า ซาโลน้องเอ๋ย จงกลับมองเห็นเธอ และในเวลานั้นเองข้าพเจ้าก็มองเห็นเขา อานาเนียบอกข้าพเจ้าว่า พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเราทรงเลือกสรรท่านให้รู้พระประสงค์ของพระองค์ ให้เห็นพระคริสต์เจ้าผู้ทรงชอบธรรม และได้ยินพระสุรเสียงจากพระโอษฐ์ของพระองค์ เพราะท่านจะเป็นพยานของพระองค์ ยืนยันสิ่งที่ท่านได้เห็นและได้ยินแก่มนุษย์ทุกคน บัดนี้ท่านรออะไรอยู่อีกเล่า จงลุกขึ้นรับศีลล้างบาปและเรียกขานพระนามของพระองค์ชำระล้างบาปของท่านเถิด บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโกบทที่16ข้อ15ถึง18เวลานั้นพระเยซูเจ้าทรงแสดงพระองค์แก่อัครสาวก11คนตรัสกับเขาว่า ท่านทั้งหลายจงออกไปทั่วโลก ประกาศข่าวดีให้มนุษย์ทั้งปวง ผู้ที่เชื่อและรับศีลล้างบาปก็จะรอดพ้น ผู้ที่ไม่เชื่อจะถูกตัดสินลงโทษ ผู้ที่เชื่อจะทำอัศจรรย์เหล่านี้ได้ คือจะขับไล่ปีศาจในนามของเรา จะพูดภาษาใหม่ๆได้ จะจับงูได้ และถ้าดื่มยาพิษก็จะไม่ได้รับอันตราย เขาจะปกมือเหนือคนเจ็บ คนเจ็บเหล่านั้นก็จะหายจากโรคภัย
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระราชทานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ วันนี้เป็นวันฉลองการกลับใจของนักบุญเปาโล สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องเกี่ยวกับการกลับใจของนักบุญเปาโลก็คือ การกลับใจของท่านไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนจากการเจริญชีวิต ที่อยู่ในบาป แล้ววันหนึ่งท่านพบกับประสบการณ์ที่รุนแรงในชีวิตของท่าน ท่านจึงเปลี่ยนวิถีชีวิตมารับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า หรือหมายถึงการเปลี่ยนจากการเป็นผู้รับใช้กฎบัญญัติของโมเสส มาเป็นผู้รับใช้พระเยซูเจ้า นบุญเปาโลเป็นคนดี เป็นคนชอบธรรม เคร่งครัดในการปฏิบัติตามกฎบัญญัติของโมเสส ดังที่ท่านได้พูดถึงตัวท่านในจดหมายถึงชาวฟิลิปปีว่า ข้าพเจ้าได้รับพิธีสุนัตเมื่อเกิดมาได้8 วัน เป็นเชื้อสายชนชาติอิสราเอลจากตระกูลเบนจามิน เป็นชาวฮีบรู เกิดจากชาวฮีบรู ในด้านธรรมบัญญัติเป็นชาวฟาริสี ในด้านความกระตือรือร้นเป็นผู้เบียดเบียนพระศาสนจักร ในด้านความชอบธรรมตามธรรมบัญญัติไม่มีสิ่งใดจะตำหนิข้าพเจ้าได้ ฟิลิปปีบทที่3ข้อ5ถึงข้อ6ฉะนั้นการกลับใจของท่านจึงไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนจาก การเป็นคนไม่ดีมาเป็นคนดีตามที่เราอาจจะเข้าใจกัน เปาโลไม่พูดถึงการกลับใจของท่านเลย แต่พูดถึงการพบปะกับพระคริสต์เจ้า ที่ทำให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนไปมากกว่า คำถามที่เราอยากจะถามก็คือ แล้วทำไมท่านจึงเบียดเบียนคริสตชนเล่า คำตอบก็คือเป็นความเข้าใจผิด คิดว่าบรรดาคริสตชนเหล่านี้เป็นบุคคลที่ทำให้คลังสมบัติต้องมัวหมอง คลังสมบัติที่หมายถึงความเชื่อ ขนบธรรมเนียมประเพณีทางศาสนา ที่ได้ รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษเป็นเวลาช้านานนั่นเอง และท่านก็มีความรู้สึกหวงแหน ต้องรักษาไว้ ท่านจึงกีดกันและหาทางทำลายทุกคนที่ท่านคิดว่า จะมาทำให้คลังสมบัตินี้ต้องเสียหายไป และท่านก็สำนึกในความผิดข้อนี้โดยสารภาพไว้ในจดหมายถึงทิโมธีฉบับแรกว่า ก่อนหน้านั้นข้าพเจ้าได้เคยกล่าวร้ายต่อพระเจ้า ได้เบียดเบียนและกระทำทารุณต่อคริสตชน 1 ทิโมธีบทที่1ข้อ13การกล่าวร้ายในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าท่านได้ต่อสู้กับพระผู้เป็นเจ้า แต่มีความหมายว่าไม่รู้จักพระองค์ ท่านได้ต่อสู้กับพระคริสต์เจ้าพระบุตรของพระเป็นเจ้า เพื่อปกป้องคลังสมบัติของท่านไว้ ถามว่าการกลับใจของท่านหมายถึงอะไรแน่ ในจดหมายถึงชาวฟิลิปปีบทเดียวกันท่านเขียนไว้ว่า แต่สิ่งที่เคยเป็นประโยชน์แก่ข้าพเจ้านั้น ข้าพเจ้าละทิ้งเพราะพระคริสต์เจ้า นับแต่บัดนี้ข้าพเจ้าเห็นว่าทุกสิ่งไม่มีประโยชน์อีก เมื่อเปรียบกับประโยชน์ล้ำค่าคือการรู้จักพระคริสต์เยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงยอมสูญเสียทุกสิ่ง ข้าพเจ้าเห็นว่าทุกสิ่งเป็นปฏิกูล เพื่อจะได้องค์พระคริสต์เจ้ามาเป็นกำไรและอยู่กับพระองค์ ฟิลิปปีบทที่3ข้อ7ถึงข้อ9ดังนั้นการกลับใจของท่านก็คือชีวิตที่เปลี่ยนไปหลังจากที่ได้พบกับพระเยซูเจ้าแล้ว ท่านมองเห็นว่าสิ่งที่ท่านมีและคิดว่าเป็นสิ่งประเสริฐ กลับกลายเป็นสิ่งปฏิกูลเมื่อเทียบกับการรู้จักพระคริสต์เยซู ชีวิตของนบุญเปาโลสามารถเป็นแบบอย่างแก่เราได้ การพบปะกับพระคริสต์เจ้า ทำให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนไป การพบปะกับพระคริสต์เจ้าก็สามารถทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปได้เช่นเดียวกัน เราสามารถพบกับพระองค์ได้ทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เรารับ พบกับพระองค์ได้ทางเพื่อนพี่น้องและที่สำคัญก็คือทางพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นเราจึงต้องอ่านต้องศึกษา และแบ่งปันประสบการณ์ความเชื่อแก่กันและกัน และด้วยวิธีนี้ชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนแปลงเหมือนชีวิตของนบุญเปาโลเช่นกัน ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน